นี้มาทำอะไรกันคะสอง
วันนี้มาวิเคราะห์เรื่องของพรกฤษ
นะ ไม่ใช่วิเคราะห์มามาหาช่องทางให้กับพนักงานสอบสวนว่าทำยังไง
ให้จับคนร้ายได้
คุณจะคุณจะเจาะประเด็นไหนอะไรอย่างไรที่เอาคนร้ายเนี่ย
ที่กระทำความผิด
คนร้ายที่บงการคนร้ายที่บงการผมเชื่อว่าไอ้ช่างกิจเนี่ย
อืม
มันแค่จิ้งหรีดที่โดนปั่นหูให้ฆ่า
โอ้
อ่ะ แก้ว
ครับ
ปกติเนี่ยไอ้กิจเนี่ยมันเป็นชู้ มันเป็นชู้ของนางพรใช่ไหม
กับพรครับ
มันมีรูปมันรู้อยู่แล้วว่าคนเนี้ยมันก็หาได้รูป รูปไอ้ใหม่
อืม
มันก็ดูรูปดูอะไรเนี่ย
อืม
มันก็ยิงกระบาลแล้วถ้ามันโกรธอ่ะขับรถประกบก็ยิงแล้ว
เออเออก็จริงนะพี่เนาะ
ทำไมเขาต้องเอาไปมัดมือมัดขา
เออนั่นน่ะสิ
ทำไมต้องเอารูปบัตรประชาชนมาทำไมต้องถามว่ามึงชื่ออะไรนามสกุลอะไรอ้าวคุณสงสัยตรงนี้ไหม
อืม เออ
อ่ะแล้วทนายแก้วล่ะคะ
เออใช่
นะ
คือ
วันนี้
วันนี้ทนายแก้วจะมาวิเคราะห์เรื่องของการเป็นตัวการร่วม
อืม อืม
ว่าไอ้สี่คนนี้มีส่วนร่วมในกรณีของการฆ่าช่างกิจไหม
อืม
มันก็จะมีฎีกาออกมาครับพี่
อืม
แนวฎีกาออกมาวางตอนปีหกสี่ว่าการใกล้ชิดกับพยานหลักฐานการใกล้ชิดต้องใกล้ชิดถึงการช่วยเหลือการกระทำความผิด ถึงจะเป็นการตัวการร่วม